ส่วนสูงไม่ถึงอยากเป็นแอร์เป็นสจ๊วต save คลิปนี้เก็บไว้ค่ะ หนึ่ง นาทีมีประโยชน์แน่นอน บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้มีหลายสายการบินที่ชิลเรื่องส่วนสูงมากๆ อย่างฝั่งฮ่องกงเช่น Cathay เอช เค Express หรือฮ่องกงแอร์ไลน์ค่ะ สายเหล่านี้เน้นเอื้อมแตะที่ สองร้อยแปด แบบเขย่งได้ด้วยนะคะ อย่างลูกศิษย์พี่เนาะสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็มีติดปีกฝั่งฮ่องกงกันมาแล้วนะคะ หรือบางคนค่ะก็ไปติดปีกฝั่งตะวันออกกลางอ่ะอย่างกาตาร์เอทิฮัดริยาดอย่างเงี้ยเขาเอาเอื้อมแตะแค่ สองร้อยสิบสอง เท่านั้น ชิลๆเลยใช่ปะอ่ะลูกศิษย์พี่อ่ะสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็ติดกาตาร์มาแล้วค่ะ แต่หนูต้องฝึกเขย่งนะ ฝึกเอื้อมแตะนะคะ คือมันจะทำให้ร่างกายหนูยืดหยุ่นได้ดีขึ้นอ่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลบางคนแบบอุ้ยหนูอยากไปสมัครสาย หนึ่งร้อยหกสิบ ล่ะ แต่หนูอ่ะขาดไปเซนสองเซนควรไปลองไหม ควรลองเลยค่ะ บางทีกรรมการหน้างานก็ใจดีอย่างลูกศิษย์พี่เนาะสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ก็ติดปีกสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง หกสิบ มาแล้วนะคะ แล้วแต่สายการบินเลย ต้องไปคว้าทุกโอกาสนะคะทุกคน